ดูไทม์ไลน์การปะทะกันย้อนกลับไปนะท่านผู้ชมคะกดไลค์กันหรือยังจ๊ะ กดไลค์กันหรือยังกดไลค์เร็วคนมาดู หกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กดไลค์แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ว่างกดไลค์หรือไงจ๊ะกดไลค์เร็วๆเข้าแล้ว พี่น้องชายแดนปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะ เอาละใครมี Super Chat Super Sticker ก็ส่งเข้ามานะจ๊ะใครจะเข้ามาแชทก็แชทเข้ามานะจ๊ะการแชทการแชร์การกดไลค์การกดติดตามเนี่ยเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ เอ ไอ เนี่ยมันรู้ว่าชุมชนของเราเนี่ยมีความขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมี active ดีมันก็เปิดการมองเห็นดีไม่ใช่ว่าอยากจะได้เงินได้ทองอะไรหรอกนั่นมันของนอกกายได้ก็ดีไม่ได้ก็มีเออ <laughs> ใช่ไหม ช่วยช่วยกันหน่อย เออเอาละเอาที่นี่มาดูไทม์ไลน์นะจ๊ะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่กองทัพภาคที่สองที่ตึงตัวต่อเนื่องมาตั้งแต่บ่ายวานนี้หลังเกิดการยิงปะทะบริเวณภูผาเหล็กพลานหินแปดก้อนและที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะก่อนที่ความขัดแย้งจะขยายวงตลอดทั้งคืนสู่พื้นที่ช่องอานม้าช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีและช่องมาตามาเรียทำให้ทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บหลายรายอพยพประชาชนสี่จังหวัดชายแดนเป็นวงกว้าง เมื่อวานนี้วันที่เจ็ดธันวาคมค่ะจุดปะทะแรกที่ภูผาเหล็กพลานหินแปดก้อนศรีสะเกษ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีการยิงเริ่มต้น หน่วยพันรอสิบสามสกหนึ่งเผชิญการยิงจากกองกำลังกัมพูชาในพื้นที่ภูผาเหล็กพลานหินแปดก้อนไทยตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังเหตุการณ์ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสองนายได้แก่สิบเอกอนุชาติเรือนคำและพลพรชัยจำปาจุม ถัดมาอีกหนึ่งนาทีเองค่ะ สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาที การใช้ปืนยิงสนับสนุนนั้นเขาเรียกว่าเป็นต้นไปคือ สิบห้าจุดหนึ่งห้า
อืม
เขมรยิงเราจุดหนึ่งหกเราโต้กลับเลยเป็นต้นไป
อืม เป็นต้นไปคือยังไม่มีจุดจบ
เอ่อไม่มีจุดจบกัมพูชาจึงเพิ่มระดับการยิงด้วยอาวุธสนับสนุนประเภทปืนใหญ่ร้ายแรงสะท้อนทำให้แม่ทัพภาคที่สองพี่ตองทำให้แม่ทัพภาคที่สองสั่งยกระดับความพร้อมเต็มกำลังเพราะนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กับหน้าแนวเนี่ยเป็นคนตัดสินใจแม่ทัพภาคที่สองประกาศยกระดับความพร้อมเต็มกำลังพอตกเย็นตั้งแต่บ่ายสองโมงสิบห้าจนถึงตอนเย็นสถานการณ์คลี่คลายลงชั่วคราวกองทัพบกก็ออกมาระบุว่าเสียงปืนลดลงแต่ยังคงจับตาความเคลื่อนไหวของกัมพูชาหลังมีรายงานการขนย้ายจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ใกล้แนวชายแดน คืนวันที่เจ็ดธันวาคมมีการประกาศให้อพยพประชาชนอย่างเร่งด่วนคือประกาศตั้งแต่บ่ายสองแล้วนะคะกองกำลังสุรนารีประกาศแผนอพยพประชาชนในสี่จังหวัดชายแดนอันประกอบไปด้วยศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีย้ำนะคะใครมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ริมชายแดนศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีให้เข้าศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วเตือนว่าให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ใกล้ชายแดนค่ะและตั้งแต่เมื่อคืนตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก็ตะลุมตุมบอลกันตะลุมตะลุมบอลกันแบบ ที่เรียกว่าคุณดับตับไหมนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมง
ฮะ
วันนี้มีการปะทะระลอกใหม่ตั้งแต่เช้ามืดความขัดแย้งขยายจากจุดเดิมที่ศรีสะเกษไปยังพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองในจังหวัดอุบลจากศรีสะเกษลามไปที่อุบลโดยเฉพาะที่ช่องอานม้าช่องบก จากจากแถวเอ่อ จากแถวศรีสะเกษนะคะ ไปที่น้ำยืนอุบลราชธานีอ่าเออทำแผนที่หน่อยก็ดีนะเจนะอืม
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ตีสาม
ครับ
เห็นอย่างฉันส่งข่าวตั้งแต่ตีสามเลยอ่า
<laughs>
ตีสาม
เออ
ทุกคนที่นี่บอกเฮ้ยเจ๊เจ๊ไม่นอนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวนิดนึงแทรกนิดนึงพี่ปอง
อ่ามา
เดี๋ยวเที่ยงนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีพร้อมผบเหล่าทัพจะแถลงการด่วนถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็คือประชุมเสร็จอ่าแล้วเราก็จะติดตามทางช่องเราได้เลย
เดี๋ยวเราสด ทำปกเลยสดจากสดสดอนุทินแถลงจากทำเนียบรัฐบาล ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานที่ศรีสะเกษใช่ไหม
ฮะ
อ่าเมื่อวานที่ศรีสะเกษท่านี้ยาวมายาวมาที่อุบลตั้งแต่ตีสามค่ะพอตีสามเนี่ยข่าวกรองระบุเป้าหมายยิงสนับสนุนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองตรวจพบข้อมูลข่าวกรองว่าฝ่ายกัมพูชากำหนดเป้าหมายอาวุธยิงสนับสนุนไปที่สนามบินบุรีรัมย์ใจมันหมามากค่ะ พ่อลูกคุณเซนใจมันหมามากค่ะเป้าหมายมันที่สนามบินบุรีรัมย์ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเพราะนั้นถ้าเราพูดกันแบบว่ามนุษย์ปุถุชนคนธรรมดานะคะ เราถอดหมวกสื่อมวลชนออกวางไว้ตรงนี้นะคะ
อ่า
เราเป็นนางสาวอัญชลีไพรีรักษ์วัยหกสิบสามปีถ้าแกพุ่งตรงไปที่เป้าหมายบุรีรัมย์ฉันพุ่งไปที่เตโชแกได้ไหมอ่ะ
เออ
เออ แกอย่าคิดว่าแกมีปืนคนเดียวนะคนอื่นเขาก็มีปืนเหมือนกันนะแกเป็นคนป่ามีปืนแต่เราคือกองทัพมีปืนเราแม่นกว่านะเว้ย เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวไม่มีที่กินหมูกระทะกลางกรุงพนมเปญนะ
เออ เรารู้ว่าพวกคุณดูข่าวจากเมืองไทยทุกช่องเรารู้เรารู้
เออ
เออเขาบอกว่าคือฝ่ายข่าวกรองบอกว่าเขามุ่งพุ่งเป้ามาที่สนามบินบุรีรัมย์
อืม
และโรงพยาบาลปราสาท
โอ้เร็วมากเลยเนี่ย
เลวเลวสัตว์เลยคือจริงๆแล้วถ้าพูดกันภาษาจิ๊กโก๋แบบว่าถ้าเราเป็นแบบถ้าเราไม่ใช่สื่อมวลชนผู้แบบมีชื่อเสียงอันโด่งดังอะนะฮะ
อืมครับฟ้า
ครับฟ้า
<laughs>
เราจะเรียกมันว่าไอ้ชาติหมา
เออไอชั่ว
เออทีนี้เราทีนี้เรามีชื่อเสียงโด่งดังครับฟ้าเราจะเรียกเขาว่าไอ้ชาติหมาไม่ได้เออเราก็เรียกว่าไอ้ฮุนเซนเออถูกไหมไม่นั้นเราก็เรียกไปแล้วอ่ะเนี่ยเออทีนี้เขาบอกว่าแต่ว่าเป็นเพราะสัญญาว่ามีการเตรียมปฏิบัติการไม่ได้ยิงจริง
สารเลว เออ แล้วว่าไอชาติสุนัขก็พอ
ตีห้าค่ะตีห้าไม่ถึงกระจวน
ไม่ถึงก็จวน
ตีห้าเปิดฉากยิงหลายจุดในอุบลราชธานีจนถึงหกโมงครึ่งนั่นแหละที่ฉันหลับอีกรอบหนึ่ง
อืม
ฉันหลับตอนหกโมงครึ่งจ้า ตีห้าที่ช่องอานม้าปะทะละลอกแรกฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนเล็กและอาวุธวิถีโค้งยิงใส่แนวกำลังไทยฝ่ายไทยยิงป้องกันตัวตามกฎการปะทะ ตีห้าห้านาทีถึงตีห้าสามสิบยิงใส่ตชดเจ็ดเก้าสามและฐานไทยหลายแห่งทหารกัมพูชายิงปืนเล็กยาวใส่แนวตชดเจ็ดเก้าสามก่อนจะยิงปืนกลจากฐานแดนไกลตะวันออกอย่างต่อเนื่องคือยิงแบบหูดับตับไหมนะคะ ตีห้าห้าสิบเจ็ดตรวจพบว่ากำลังรุกคืบมีรายงานพบว่ากำลังกัมพูชาราวห้าสิบนายเคลื่อนกำลังขึ้นเนินหกเจ็ดเจ็ดใกล้พรมแดน หกนาฬิกาเจ็ดนาทีถึงหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีครกกระสุนปืนครกตกหลายจุดไทยตอบโต้ด้วยครกหกสิบมมเช่นกันกัมพูชายิงครกใส่ฐานไทยหลายแห่งรวมทั้งบริเวณบ่อดินด้านหลังตลาดไทยฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยครกหกสิบมมจากฐานเจนศึก ช่วงเช้ามืดนี้ถือเป็นการปะทะหนักหลายแนวพร้อมกันในพื้นที่อำเภอน้ำยืนเจ็ดนาฬิกาช่องบกเดือดค่ะทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนายกัมพูชายิงอาวุธสนับสนุนใส่ฐานไทยในช่องบกส่งผลให้ทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสี่นายกองทัพบกยืนยันว่าไทยใช้อากาศยานโจมตีตอบโต้เป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเพื่อหยุดการใช้อาวุธยิงไกลรายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่ามีการใช้ เอฟ สิบหก โจมตีอย่างน้อยสามจุดฝั่งกัมพูชา เอฟ สิบหก เรา
อืม
ใช่ไหม เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีกองทัพบกยืนยันว่าไทยใช้อากาศยานโจมตีตอบโต้เป้าหมายทางทหารกัมพูชาเพื่อหยุดการใช้อาวุธยิงไกล และระบุว่ามีการใช้ เอฟ สิบหก โจมตีสามจุด แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกองทัพภาคที่สองรายงานว่ากัมพูชายิง ยิงไทยด้วย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงพื้นที่บ้านเรือนประชาชนฝั่งไทยบ้านสายโทสิบอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือสูญเสียกองทัพจะปกป้องประชาชนและอธิปไตยอย่างเต็มกำลัง เก้านาฬิกายี่สิบนาทีกองทัพภาคที่สองรายงานว่าเป้าหมายกระเช้าเนินสามห้าศูนย์ด้านทิศตะวันตกปราสาทตาควายจำได้ไหมคะจุดเป้าหมายกระเช้าเนินสามห้าศูนย์ด้านทิศตะวันตกตรงปราสาทตาควายระยะสามร้อยเมตรถูกทำลายเรียบร้อยแล้วกองทัพจะปกป้องประชาชนอธิปไตยอย่างเต็มกำลังปรบมือ จุดนี้ที่เราไม่เคยได้เลย
เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะ
จุดนี้เป้าหมายกระเช้าเนินสามห้าศูนย์ทางด้านทิศตะวันตกตรงปราสาทตาควายในระยะสามร้อยเมตรนี่คุณอนุทินชาญวีรกูลขึ้นโพสต์เมื่อสักครู่นี้หน้าที่เรารักษาสืบไป
อ่า อ่าที่เรา รักษาสืบไป อ่า
ฉันตบมือให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลเลยฉันตบมือให้กับคุณเนวินชิดชอบเลยฉันตบมือให้กับบุรีรัมย์ช้างอะไรนะอารีนา
ช้างอารีนา
บุรีรัมย์อารีนาเลยนะเดี๋ยวถ้าใครไปเปิดดูนะว่าประชาชนไปที่อารีนาเป็นอย่างไรบ้างเอาเอาภาพมาให้ดูหน่อยนะเขา
เขาไปกันตั้งแต่เมื่อเมื่อวานแล้วนะ
เขาพร้อมมาก
อ่าเมื่อวานนี้เขาลงทะบงลงทะเบียนอะไรกันเป็นระเบียบมาก
โอ้ก็มีการลงทะเบียนด้วยนะเออฉันเลยถามว่าเอาเสื้อไหม
อ่า
คุณเอวินบอกว่า ก็ดีนะ <laughs> เอาเสื้อไหมเพราะเมืองพลก็ไปแบบว่ามันหนาวอ่ะมันหนาวตอนนี้อีสานมันหนาวเห็นไหมว่าเป้าหมายกระเช้าเนินสามห้าศูนย์ด้านทิศตะวันตกปราสาทตาควายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ด้านทิศตะวันตกตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งเป็นเอ่อเป็นเป้าหมายกระเช้าที่เขาขึ้นมา
อ่า
ถูกทำลายเรียบร้อยแปลว่ามึงอยู่ในปราสาทตาควาย
ซึ่ง อ่า
มึงลงไม่ได้อ่ามึงลงไม่ได้แล้วนะ แล้วก็เมื่อไหร่จำไว้เลยนะว่าถ้าเป็นรายงานกองทัพนะปิดท้ายว่ากองทัพจะปกป้องประชาชนและอธิปไตยเต็มกำลังแปลว่าตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะแกแบบว่า
อืม เดี๋ยวปราสาทตาควายก็ไม่พ้น
จ้าตรงนั้นคือแกเรียบเรียงเสียงภาษาเรียบร้อยแล้วไหนจะจุดไหนจ๊ะ
เราก็ต้องได้คืน อ่า
เจเนาะเจคนอีสานเหรอ ทำเองรู้เองคนเดียวเนาะอันนี้ กองทัพเหรอกองทัพกองทัพจะเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะฉันเป็นฉันบ้านเกิดเมืองนอนอยู่แถวยุโรปอ่ะ <laughs> ช่วยกรุณาบอกฉันด้วยเน่ เน่จุดปะทะเน่ เน่เน่เน่ฝั่งไทยสีเขียวฝั่งไทยเน่ฝั่งเขมรจุดปะทะแล้วก็ตรงไอ้ไอ้ไอ้กระเช้าที่เขาขึ้นมาเออพอตาควายเสร็จพอตามันทมมาอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะก็เสร็จเราไง
อืม อ่า อืม
คือแต่จริงๆนะพี่นะถ้าเราถอดเอาหมวกสื่อมวลชนออกไปนะพี่ก้องนะ
อืม
ถอดหมวกสื่อมวลชนออกไปนะพี่นะ คือถอดได้ไหมเราถอดเราถอดหมวกสื่อมวลชนออกไปได้ไหม
เอาเอาแบบเป็นเป็นคนไทยเฉยๆอะไรเงี้ยนะ
บอกได้ไหม เอาแบบเป็นคนไทยได้ไหม
เออ
คือถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราแบบบอมปราสาทตาควายแล้วทุกคนแล้วบอมปราสาทตาควายสักหนึ่งตาควายอ่ะ เราเราเราได้ไหมให้เขาได้ไหม ให้เขาได้ไหมคะ ได้ไหมคะในตอบมาสิได้ไหม ถ้าได้ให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 ้ยกมือ อืม คือบางทีเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเออ เรามีปราสาทเยอะแล้วอะ วันนี้ต้องรักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนปราสาทตาควายเนี่ยเป็นที่สำหรับที่พำนักพักพิงคือเดินทางมาไกลและจะไปไหว้บูชา
ใช่ สร้างใหม่ได้
ที่ปราสาทที่ปราสาทตาควายปราสาทตาควายแต่
อืม
ที่ปราสาทตาเมืองทมแต่ตาควายเนี่ยไว้ที่พักแล้วเขาต้องล้างมือไง
อืม อ่า
ล้างมือล้างหน้าชำระล้างให้สะอาดก่อนที่จะไปบูชาเทวดาฟ้าดินที่ปราสาทตาเมืองทม
อืม
เพราะนั้นปราสาทตาควายเนี่ยเป็นที่พัก เป็นที่ว่าใช่แหละมันเป็นบอกเล่าประวัติศาสตร์ใช่แต่ถ้าวันนี้ประวัติศาสตร์ชาติไทยเราจะต้องถูกกลืนแผ่นดินโดยเขมรเนี่ย เราเขียนประวัติศาสตร์เราใหม่โดยการสูญเสียปราสาทตาควายสักหลังหนึ่งเพื่อที่เราจะรักษาบูรณภาพแห่งดินแดนดีกว่าไหมอ่ะ
ดีแล้วก็สร้างใหม่ไม่มีปัญหาเมืองเมืองโบราณเรายังสร้างได้เลย
เออ โอ้ยเหมือนเชียว
เออ
<laughs> ปนันเจิง เหมือน ใช่ไหมถูกไหมอ่ะใส่หมวกสื่อมวลชนเหมือนเดิมจ้ะเอาหมวกสื่อมวลชนมาใส่เหมือนเดิม